ช่วงนี้คนน่ะเป็นภูมิแพ้ที่ตาเพิ่มมากขึ้น เพราะจากการที่เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเป็นภูมิแพ้ที่ตาเพิ่งได้เคยได้ยินมันเป็นยังไงคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วกับรายการ Are You
Are you
Are you
OK
okay?
okay?
สบายดีหรือเปล่าค่ะ
สบายดีไหมนี่ต้องถามแล้วแต่ละคนมีบ้างไหมตอนเนี้ย
สบายดีค่ะพี่สบายว่าไม่ใช่อยู่ตรงหน้าน้ำพุ
เฮ้ยพี่แต่จริงๆ
น้ำพุที่ คิวปิดมาปิดกันทั้งสามตัวค่ะ
คุณสบายใจแต่ว่าร่างกายคุณสบายจริงเปล่า
สบายค่ะเพราะว่า
บางเรื่องคนละเลยนะพี่
ใครละเลยคะ
อ่ะนี่รอบตัวเรา
ทำไมคะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
ทำไมล่ะคะ
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามองไม่เห็นแต่ตอนเนี้ยองค์การอนามัยโลกเขาประกาศมาแล้วนะว่ามันคือสารก่อมะเร็งหรือที่เรียกว่า carcinogen
องค์การอนามัยโลกชื่อ ดับเบิลยู เอช โอ อ้าวโห
Yes เขาเป็นอะไรอ่ะ
กูมีความรู้ไหน
ดับเบิลยู เอช โอ เขาต้องการแสดงให้เห็นไงว่าไม่ใช่แค่หมอกล้องมีความรู้
เขาก็มีความรู้
คุณก้องปิยะก็มีความรู้
แต่ผมจะบอกว่าไม่ใช่แค่ฝุ่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ระบบทางเดินหายใจนะ กระพริบตาบ่อยๆตาแห้งๆตาแดงๆเนี่ยก็มาจากฝุ่นนะ เอา
อ๋อ
ใช่
สังเกตบางคนไม่ได้สังเกตฝุ่นเนี่ยก็ทำให้มีอาการทางดวงตาได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆบางทีเราทุกคนเนี่ยคิดว่าเราดูแลสุขภาพของตัวเองดีแล้วดูแลสุขภาพตาของตัวเองดีแล้วแต่มันก็ยังไม่ดีพอนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับจักษุแพทย์ถึงวิธีการดูแลรักษาดวงตาของเรากันค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอหลินนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอลินค่ะ
เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาดวงตาของเรานั่นเองค่ะถามอย่างนี้ดีกว่านะคะว่าโรคเกี่ยวกับดวงตาที่พบบ่อยๆ
ค่ะ
top ห้า มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีตระกูลต้อค่ะ พวกต้อกระจก
ครับ
ต้อหิน ต้อลม ต้อเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยนี่พูดถึงเนี่ยเข้าทุกทุกดอกเลยนะ
อ๋อ โทษนะคะโดดก่อน ได้ไหม
ต้อต่างๆเงี้ยค่ะต้อหินต้อกระจก
ไม่ฟังเลยเหรอ
ต้อลม
ต้อลม
อ่า แล้วก็ต้อเนื้อค่ะ
ต้อเนื้อ
ต้อเนื้อ
ใช่ค่ะ
แต่ละต้อเนี่ยต่างกันยังไงคะ
ต่างกันยังไง
อ่า โอเค
เออ
เอาต้อเนื้อก่อนชอบต้อเนื้อดูต้อเนื้อก่อน
ก็ ต้อเนื้อกับต้อลมเขาเป็นเพื่อนกัน
เหมือนกัน
รักษาได้ไหมคุณหมอ
อ่า รักษาได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่หายขาดถ้ามีพฤติกรรมเสี่ยงเหมือนเดิม เช่นโดนลม โดนแดด โดนฝุ่นค่ะ
ตายแล้วกลัวมาก
ลักษณะเป็นยังไงก่อนลักษณะ
ก็จะเห็นสีแดงๆที่หัวตา
หมอลิน อย่างตาใช่ครับเคยเห็นไหมพี่ที่เป็นปื้นๆอ่ะ
อ่าอันนั้น ใช่ อันนั้นคือต้อเนื้อ แต่ถ้าเป็นเบบีหน่อยก็จะเป็นต้อลมก้อนเหลืองๆ นูนๆ ขึ้นมาที่หัวตา
มีอาการยังไงครับสองตอนนี้
จะรู้สึกระคายเคืองตา แสบตา สู้แสงไม่ได้ น้ำตาไหลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
พูดได้ไหมสู้
ตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช
แสงได้ไหม่
ต้อที่สามนะคะ
ใช่ ต้อที่สามคือต้อกระจก
ต้อกระจก
ก็คือทุกคนต้องเป็นต้อกระจกอยู่แล้วค่ะ ไม่ช้าก็เร็ว
หืม
อัน
ฮะ
ใช
ต้อกระจก่มันมันเกิดจากอะไรครับทำไมถึงทุกคนต้องไป
เป็นมันเป็นความเสื่อมตามธรรมชาติค่ะ
อนาคตทุกคนต้องเป็นต้อกระจก
ถูกต้องค่ะ
คือตามวัยไงพี่
แล้ว อาการมันจะเป็นยังไงอะคะ
เราจะรู้สึกว่าเห็นภาพฝ้าฟางขึ้น มองอะไรไม่ค่อยชัด ถ้าคนไหนใส่แว่นตัดแว่นแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดจากต้อกระจก
ต้อกระจก คือไดกล้องหมอกล้องมีสิเป็นหมดทุกคน
โรคต้อกระจกเป็นโรคความเสื่อมของตาโรคหนึ่งที่จะเกิดขึ้นตอนที่คนเราเนี่ยมีอายุเพิ่มมากขึ้น โดยปกติก็จะตั้งแต่ประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป
โอ้ยังไม่ถึง
<laughs> ยังอีกนานเลยใช่ไหมคะ
แล้วเราจะ
หมอกล้องมาถึงแล้ว
แต่ก็รักษาได้
เราชะลอได้ไหมคะชะลอความเสื่อมนี้
ใช่ ชะลอได้ค่ะ คือต้อกระจกเนี่ยสาเหตุที่เกิด หนึ่ง เกิดจากอายุที่เพิ่มมากขึ้น สองเนี่ยเกิดจากการเจอแสง ยู วี เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่แว่นกันแดดที่มันกรองแสง ยู วี อะค่ะ การเป็นต้อกระจกก็จะช้าลง
อ่ะอันนี้กองไหมอันนี้กองไหม
ได้เลย
แว่นสายตาก็กรองแสง ยู วี เหมือนกัน
กองหมดแล้วเห
ค่ะ
ใช
รอ
ขออนุญาตใส่เลย่นะคะ
ใช่เพราะเราก็กลัว
คุณหมอจะก่อนไหม แล้วต้อกระจกนี้ต้องรักษายังไงอ่ะ
อีกต้อหนึ่ง
โดยการผ่าตัดค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเลนส์ออกแล้วก็ใส่เลนส์เทียมเข้าไป
เปลี่ยนเลน
คราวนี้ก็อยู่ได้ทั้งชีวิตแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขยะแต่มันมันมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมันไม่ได้น่ากลัวพี่แต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆคืออีกต้อหนึ่ง
ใช่ อืม ใช่ก็
อีกต้อหนึ่ง
อีต้อไหนให้อีต้อเนี้ย
ต้อสุดท้ายคือต้อหินค่ะ อันนี้เป็นโรคที่ร้ายแรง เป็นภัยเงียบ ก็คือส่วนใหญ่คนที่เป็นต้อหินเนี่ยจะไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงก็คือโรคเป็นเยอะแล้ว แล้วก็ถึงขั้นตาบอดได้
หินมาแล้ว
ที่เรียกว่าต้อหินคือความดันตามสูง
อืม ใช่ค่ะไม่ใช่ว่ามีหินอยู่ในตา
เกิดจากอะไรอะคะต้อหิน
เอ่อ จริงๆโรคต้อหินเนี่ยไม่มีสาเหตุที่แน่นอนค่ะ ก็คือเอ่อเกิดขึ้นมาเอง แล้วก็มีความสัมพันธ์กับกรรมพันธุ์ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงมากขึ้น
แต่คุณพ่อคุณแม่ตายไปก่อนแล้วจีไม่รู้ว่าเป็นต้อหินยังไง
เราตรวจได้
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 ใช่ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะสนับสนุนให้ทุกคนอ่ะตรวจสุขภาพตาประจำปี นอกเหนือจากตรวจสุขภาพกายอะค่ะ
เขาชอบไปแหกตาแล้วก็เอาลมเป่า มันแสบมันเคืองเนาะ
อ่าอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการสกรีนนิ่งต้อหิน เพราะว่าเราจะได้ดูความดันลูกตา
แต่ตอนนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งครับคุณหมอเหรียญที่เราต้องป้องกันเป็นพิเศษก็คือเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
อุ๊ยตายแล้วเพิ่งรู้มันมีผลแล้วคุณหมอขา
เนาะ
มีผลมากๆเลยค่ะ ก็ช่วงนี้คนอ่ะเป็นภูมิแพ้ที่ตาเพิ่มมากขึ้น เพราะจากการที่เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเป็นภูมิแพ้ที่ตาเพิ่งได้เคยได้ยินมันเป็นยังไงคุณหมอ
อาการก็จะมีระคายเคืองตา คันตา ตาแดง น้ำตาไหลค่ะ
เป็นไหมพี่เป็นป้าพี่ไดเป็นป้าจากอีฝุ่นเนี่ยก็ทำให้เป็นภูมิแพ้ที่ตานะ
จากฝุ่นนะคะไม่ค่อยเป็นแต่จะเป็นจากการนั่งอยู่หน้าจอนานๆ
อ่า
แล้วจะมีความรู้สึกว่าตามันล้าพอเราละตาออกมาจากจอปุ๊บอะค่ะมันจะตา
แห้ง
อธิบายยังไงอะค่ะเหมือน
ฟาบวืบไปหนึ่งวืบไปหนึ่งวืบ
มันเหมือนเหมือนเวลาเราถ่ายถ่ายรูปแล้วเลนส์มันเบลอ
แล้วเบลอใช่ไหมอ่ะ
อ่
อะค่ะ
โอ้ยนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
า อันนั้นอาจจะเป็นอีกโรคหนึ่ง
กล้ามเนื้อ
เอจจิ้งเหรอ
แทนใช่ ก็จะเป็นเรื่องของตาแห้ง แล้วก็มีปัญหาเรื่องของสายตาค่ะ
กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงป่ะหมอ
ใช่นั่นมันกล้ามเนื้อตานี่ลูกกระตาค่ะคุณแม่
ไม่ใช่
แล้วอย่างนี้จริงๆอันเนี้ยคนเป็นกันเยอะนะคะหมายถึงว่าคนที่ทุกวันนี้เราทำงานกันอยู่หน้าจอตลอดเวลาเลยอะค่ะมันต้องแก้ที่พฤติกรรมหรือยังไงอะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆที่คุณไดพูดเนี่ย เราจะเรียกภาษาการแพทย์ว่าเป็น Computer Vision Syndrome
Computer Vision Syndrome
อืม
จ้องนานๆเนาะ
ใช่ค่ะ วิธีแก้ก็คือต้องพักค่ะ ต้องพักบ้าง เอ่อ เขาก็จะมีกฎ ยี่สิบ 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 อะค่ะ ก็คือ เอ่อ เราต้องพักสายตาทุกๆ ยี่สิบ นาที เป็นเวลายี่สิบ
ครับ
วินาที ด้วยการมองไกลไปที่ ยี่สิบ ฟุต
โอ้โหอะไรนะพักสายตาทุก
อืม
ยี่สิบ นาทีนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที โดยการมองไกล ยี่สิบ ฟุต ยี่สิบ ฟุตก็ประมาณ หก เมตร
ใช่
อ่า
หมออย่างเงี้ยเอ่อก็ทำเป็นซีรีส์อย่างเวลาที่เราเป็นโรคพวกนี้นะถ้าเราจะรักษาก็ต้องรู้แต่เนิ่นหรือหรือว่ามันกระทันมันเป็นเลย
จริงๆ ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ปกติแล้วค่ะ อย่างเช่นเนี่ยจ้องคอมแล้วก็ภาพเริ่มไม่ชัด
อืม
อืม
ระคายเคืองตาแสบตาแบบนี้เราควรจะไปพบจักษุแพทย์ค่ะ ไม่ควรจะปล่อยทิ้งไว้
อ่ะคุณเป็นจักษุแพทย์ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะฉันขอพบคุณหน่อยนะคะ
ครับ ไม่เพราะว่ามันมีโรคหลายอัน
คือไม่เพราะว่าอะไรรู้ว่าจะจะเล่าให้ฟังว่าเวลาตื่นมาตอนเช้าอะค่ะ คือเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนต้องเป็นคือตื่นมาตอนเช้าปุ๊บอย่างแรกที่ทำต้องต้องทำอย่างแรกคือ
กดปิดนาฬิกาปลุก
ไม่ใช่ โทรศัพท์มือถือ
เช็คมือถือว่าระหว่างที่ฉันหลับไปเนี่ย
เฮ้ย ใครโทรมา
มีงานอะไรที่ต้องสะสางบ้าง
อืมอืม
แล้วบางทีพอเราเปิดมาปุ๊บเราก็เอางานนี้เราก็แบบทำงานทำงานทำงานพอเราละสายตาออกมาปุ๊บคราวนี้มันจะมีอาการเบลอเบลอเหมือนที่พูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะอยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
เริ่มเป็นต้อหินแล้วเนาะ
แล้วมันก็จะเริ่มกลับมาปกติ
ยังยังยัง
แบบนี้เป็นยังไงอะคะ
โหดไป
ค่ะ อันนี้มันเกิดจากตาแห้งค่ะ ก็เลยมีปัญหาว่าเบลออยู่สักพักหนึ่งแล้วถึงค่อยกลับมาชัดอีกที
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับสายตาใช่ไหมคะ
เรื่องสายตาก็มีผลเหมือนกันค่ะ แต่ว่าในส่วนของสายตาเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นพักๆแล้ว แต่ว่ามันจะเบลอเกือบอยู่ตลอดทั้งวันโดยเฉพาะ
อื ม
โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องการเพ่งจ้องอะไรที่มันต้องใช้ความละเอียด เช่นขับรถ ดูคอมพิวเตอร์
ดูสคริปต์
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตัดต่ออย่างเงี้ยค่ะนั่งตัด
ใช่ค่ะ
นั่นแหละไม่ได้เลย
ต่อแล้วจ้อง โอเคงั้นอย่างนี้เรามาตรวจกันสักนิดนึงไหมคะให้ละเอียดมากขึ้นกว่านี้
หมอ แล้วก็ตาขวากระตุกตลอดนี่ทำไง
อันนี้ลางไม่ดีขวาร้ายซ้ายด
<laughs> นี่หมอแผนปัจจุบันนะหมอแผนปัจจุบัน
ี อ๋อเหรอคะ เราเป็นแบบฟิวชั่นไงคะหมอคะเราให้เขาคุยกันเราไปตรวจตากันดีกว่าค่ะ
หมอตอบไม่ทัน
อ่ะไปครับ
ไปค่ะคุณหมอคะเชิญค่ะ
หมอ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการตรวจสุขภาพตาของพี่ไดนะคะ ของพี่ไดจะมีปัญหาเรื่องต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตาพอสมควรนะคะ อันนี้ที่เปลือกตานะคะ ทั้งสองข้างมันจะมีเม็ดขาวๆแบบนี้ค่ะ ก็เราเรียกว่าเป็นโรคต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตา ตัวนี้มันจะมีผลที่ทำให้ไม่มีน้ำมันที่ดีไหลเข้าตา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เลยทำให้ตาแห้งอ๋อ
ใช่น้ำตาจะระเหยง่ายตาก็เลยแห้ง
โอ
ค่ะ ถ้าเกิ้ดว่าเราทำให้เปลือกตาเนี้ยสะอาดขึ้นด้วยการทำไอสปาค่ะ กดระบายต่อมไขมันออกไปอะค่ะ ก็จะทำให้
กดระบายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ กดระบายเอาตัวต่อมไขมันที่อุดตันออก เหมือนเรากำลังทำความสะอาดเปลือกตาให้มันสะอาดขึ้น โฟลว์น้ำมันก็จะไหลเข้าตาดีขึ้น
อ๋อ
ก็จะทำให้เราอะตาแห้งน้อยลง มันเหมือนเป็นการแก้ต้นเหตุอะค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะแก้ปลายเหตุด้วยการหยอดน้ำตาเทียมไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราหยุดหยอดอะมันก็จะกลับมาตาแห้งเหมือนเดิม
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมเป็นการแก้ต้นเหตุ
ค่ะ
แต่ตัวยาเนี่ยเราก็ต้องหยอดเหมือนเดิมนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมกันเนาะค่ะอันต่อมาเราก็จะดูค่ะว่าเอ๊ะแล้วมีตาอักเสบหรือเปล่าของพี่ไดอะยังดีอยู่ตรงที่ว่าเยื่อบุตาขาวอะค่ะยังไม่มีการอักเสบเลยก็คือมีแค่ต่อมไขมันอุดตันจริงๆซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะบางท่านเนี่ยปล่อยทิ้งไว้นานตาแห้งจนกระทั่งตาอักเสบไปแล้ว
อืม อ๋อ
นะคะ
แสดงว่าที่บอกคุณหมอเมื่อกี้นี้ว่าเอ่อตื่นมาแล้วรู้สึกว่าตามันเบลอๆมันเกิดจากที่ต้นเหตุคือตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอตาแห้งจะรู้สึกเบลอเป็นพักๆต้องกระพริบตาถี่ๆขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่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 
หรือทำงานไปสักพักหนึ่งรู้สึกเบลอต้องพักตาพวกนี้เป็นอาการตาแห้งทั้งนั้นเลย
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็เทสนี้เรามาดูว่าเอ๊ะแล้วมีตาแห้งไหมก็ปรากฏว่าตาแห้งจริงๆอันนี้หมอใช้สีย้อมกระจกตาเพื่อดูว่าน้ำตาเนี่ยเกาะที่กระจกตาได้ดีหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้จะเห็นว่าน้ำตาเคลือบกระจกตาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะเหมือนลืมตาค้างไว้แป๊บหนึ่งน้ำตาก็ระเหยออกหมดแล้ว
อ๋อ ค่ะ
อ่าไม่ค่อยอยู่คงทน
เป็นคนไม่ค่อยมีน้ำตา ตาแห้ง
<laughs> มันก็ตรงไปตรงมากับกับสิ่งที่ตรวจว่าเออมีต่อมไขมันอุดตันจริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายที่ตรวจก็คือเราจะดูเรื่องของต้อกระจกว่ามีไหมนะคะอันนี้ตรวจดูแล้วยังไม่มีต้อกระจกค่ะเลนส์ตายังใสดีอยู่
ค่ะ อันนี้เกี่ยวกับแต่งหน้าแล้วล้างหน้าไม่สะอาดไหม
ต่อมไขมันอุดตันเกี่ยวเหมือนกันถ้าเป็นผู้หญิงก็เกี่ยวเรื่องแบบอาจจะเช็ดเมคอัพออกไม่หมด
เพราะว่า แบบ ใช่เราติดขนตาทุกวันเลยอ่ะ
เป็นไปได้ <laughs> แต่เรามีวิธีรักษานะไม่ต้องกังวลโอเคอันต่อไปค่ะเราจะดูตรงจอนี้นะคะ
แย่แล้วล่ะ
อันนี้ดูความโค้งของกระจกตาบางท่านเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของกระจกตาโค้งผิดปกติแล้วก็ดูเรื่องความหนากระจกตาด้วยของพี่ไดเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งสองข้างเลยค่ะ ดูมุมตาก็ดูปกติดีนะคะอาจจะมีแคบนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าเป็นความเสี่ยงของโรคต้อหินมุมปิดแบบเฉียบพลันค่ะรอดูไปก่อนได้นะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเราจะดูเรื่องของความขุ่นมัวของกระจกตาเมื่อกี้นี้เราดูตัวเลนตาไปแล้วว่าไม่มีต้อกระจกอันนี้มา confirm อีกทีนึงว่าเออไม่มีต้อกระจกจริงๆนะยังใสดีอยู่
ตา you OK
I don't know have to ถามหมอตา
อ๋อ
อ่า
อันนี้เราเปิดเผยได้เพราะคนไข้อนุญาต
คุณหมอ
ก็มีปัญหาตาแห้งค่ะ
อืม
แล้วก็มีต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เยอะมากเพราะ
เพราะอะไรสาเหตุสาเหตุ
สาเหตุก็เป็นจากพฤติกรรมด้วยค่ะ
ยังไงครับ
ชอบกินหมูสามชั้นเนี่ยเหรอ
อย่างเช่น
ไม่ใช่แต่งหน้า
ดูเอ่อด้วยด้วยอาชีพเขา
อ๋อต่อมไขมันที่
ที่เปลือกตาค่ะ
ที่เปลือกตามัน
ทำไมอะหมอ
พวกนี้จะถ้าเกิดว่ามีต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตาค่ะจะทำให้ไม่มีน้ำมันที่ดีไหลเข้าตาน้ำตาจะระเหยง่าย
เครื่องสำอาง อื ม
ก็จะตาแห้ง
ไม่มีน้ำตาค่ะเป็นคนไม่มีน้ำตา
แก้แก้ไขยังไงรักษายังไงครับ
แก้ไขก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ทำความสะอาดเปลือกตาค่ะ
คือจริงๆโรคตาอะ อาจารย์หลินลองไล่ลำดับให้หน่อยว่ายอดฮิตเลยอ่ะที่เจอเยอะที่สุด
เอออะไรบ้าง
ตาแห้ง
ตาแห้งอ่ะนะตาแห้งนี่ก็ไปรักษาตามสาเหตุเอา
ใช่
แล้วก็หรือว่าจะใช้น้ำตาเทียมช่วยได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอะไรครับ
ภูมิแพ้ที่ตา
ภูมิแพ้ที่ตา
ถ้าเป็นตาต้องหยอดยา คนจะเข้าใจผิดไปกินยาแก้แพ้
ไม่ได้
ค่ะ จริงๆต้องหยอดยาแก้แพ้ต่างหากถึงจะอาการดีขึ้น
หยอดยามันจะมียาแก้แพ้ใช้กับตา
น่ากลัวกันนะ
แต่คุณหมอบอกว่ามีทางแก้
ค่ะ
คือ
ก็เราจะทำความสะอาดเปลือกตาหรือว่าเรียกว่า eye spa อันนี้ช่วยได้
อืม
ชื่อภาษาอังกฤษว่าไงชื่อภาษาอังกฤษ
eye spa
eye spa ค่ะ
Eye Spa
เรียกว่า eye spa หรือ eyelid spa ก็ได้
Eye Eyelid Spa
งั้นเดี๋ยวไอจะไป
ใช่
eye spa นะ
ควร
ไอจะไป eye spa ต้องไปที่ไหนคะ eye spa eye spa เนี่ย
ที่นี่ทำได้เลยค่ะ
อ
ก็คือืทำความสะอาดเปลือกตาเ
ม
ใช
อาไว้ที่ที่อุดตันออก
่
ตอนนี้นะคะมาถึงช่วงถามมาตอบไปถามปุ๊บตอบ
ปั๊บ
ปั๊บ อ่ะ
เออหมอ
คำถามที่หนึ่งถามว่า
หมอคะถ้าฝุ่นเข้าตาเราหรืออะไรเข้าตาเราเราควรล้างยังไงคะ
เราควรใช้น้ำเกลือล้างตาค่ะ อันนี้จะปลอดภัยที่สุดแล้วก็สะอาดด้วย แล้วก็รีบไปพบจักษุแพทย์ เพื่อดูว่าฝุ่นนะมันยังค้างอยู่ที่ตาไหม
อืม
หรือว่าตาอักเสบหรือเปล่า ต้องใช้ยาหยอดตาไหมค่ะ
น้ำเกลือนี่คือน้ำเกลือทางการแพทย์นะไม่ใช่พี่ผสมเองนะ
ไม่ใช่
ทำไมแล้วทำไมต้องใช้น้ำเกลือครับ
เพราะว่ามัน balance ดีอะค่ะ หมายถึงว่าเวลาโดนตาแล้วมันจะไม่แสบไม่เคือง
ตาแห้งต้องล้างตาจริงไหมคะ
ผิดค่ะ ต้องใช้เป็นน้ำตาเทียมแทนถึงจะถูกต้อง
อืม
โอ้ยนี่สำคัญนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนทำ
ค่ะ ใช่
แต่ของผมก็ไม่แพ้คุณ ถ้าตอนเด็กๆสายตาสั้นก็ไม่ต้องใส่แว่นไม่ต้องรักษาเดี๋ยวพออายุเยอะขึ้นมันสายตายาวเอง balance เจ้า
อ่า
ไม่จริงค่ะ
จริง
ไม่จริงเพราะว่า
อืม
ตอนที่เราสายตาสั้นนะคะ เราอาจจะสั้น จำนวนที่ไม่เท่ากัน พอเราสายตายาวแล้วอ่ะ มันไม่ได้เสมอกันพอดีค่ะ บางคนเนี่ยมีทั้งสั้นทั้งยาวก็มีเหมือนกัน ก็ต้องใส่แว่นค่ะ
หมายถึงตาข้างหนึ่งสั้นตาข้างหนึ่งยาว
ไม่ใช่ค่ะ ในตาข้างเดียวกันมีทั้งสั้นทั้งยาวได้เลย
ในตาหนักกว่าอีกในตาข้างเดียวกันมีทั้งสั้นทั้งยาว
เหมือนกับ
ก็เมื่อกี้ของเราก็มียาวกว่าเอียงไง
ใช่
โอ้ไม่คือ
แล้วของพี่ก้องคือสั้น
พี่ตอนนี้พี่ยาวแล้ว
อะไรยาว
ทุกคนสายตาเนี่ยมีอายุหมดเลยมีวิธีการที่จะดูแลให้สายตาเราเนี่ยใช้ได้ตลอดชีวิตไหมคะ
ต้องยอมรับก่อนว่าพอเราหลัง สี่สิบ ไปแล้วอะค่ะ เราจะมีปัญหาที่เรียกว่าสายตายาวตามอายุทุกคน อันนี้เป็นเรื่องที่เราหนีไม่พ้นอยู่แล้วค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยในแต่ละคนเนี่ย มีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกัน ต้องดูว่าพื้นฐานเขาอะก่อน สี่สิบอะเขามีปัญหาสายตาไหม บางคนเนี่ยปกติดีเลยไม่ได้มีปัญหาสายตาอะไรเลย แต่พอ สี่สิบ มีสายตายาว ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้การใส่แว่นอ่านหนังสือหรือว่าเป็นแว่นสำหรับมองใกล้แค่นี้อย่างเดียวก็พอแล้วค่ะ
แต่พี่ต้องตรวจ ต้อหินน่ะอันตรายจริงๆพี่
ก็เดี๋ยวตรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเป็นขึ้นมามองไม่เห็นหน้าหมอกล้องมาสิ มองไม่เห็นหน้าหมอกล้องมาสิ
ของพี่อะมีปัญหาเรื่องตอตาบอดตลอดเพราะมีความรักตลอดเวลา
ใช่ความรักค่ะความรักทำให้ตาบอดแบบนี้แก้ไขปัญหายังไงคะคุณ
ความรักทำให้ตาบอด
ค่ะคุณเออ
หมอ
อันนี้ไม่น่ามาหาหมอตานะคะ
หมอ
<laughs> ต้องไปหาหมอใจแทน
เอออันนี้ถาม ลินช่วยไม่ได้จิตเวชเท่านั้น
อ่ะ
แล้วอย่างนี้นอกเหนือจากวิธีการที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดอะค่ะเรามีวิธีการยังไงบ้างเพื่อที่จะคืออ่ะมันก็จะมีเวชเวชศาสตร์ชะลอวัยเรื่องผิวพรรณใช่ไหมคะแล้วสำหรับดวงตาล่ะคะมันมีอะไรที่ทำได้ไหมกินวิตามินได้
อืม อ่า
อาหารเสริมอาหารเสริม
ไหมบางคนก็บอกว่ากินผักบุ้งแล้วจะตาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆพวกอาหารเสริมอะค่ะทานได้ไม่ผิดแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาค่ะ
ครับ อืม
เราทานเพื่อบำรุงดวงตาของเราให้แข็งแรงแต่ไม่ได้ทำให้โรคต่างๆอะหายไป
คุณหมอแนะนำวิตามินอะไรบ้างอะคะ
สารอาหารที่ควรทานนะคะก็จะมีพวกลูทีนซีแซนทีนน้ำมันปลา
รูทีน
อ๋อ
ค่ะพวกนี้จะช่วยทำให้ดวงตาแข็งแรงขึ้นชะลอการเป็นโรคต้อต่างๆได้บ้างแล้วก็ช่วยเรื่องของตาแห้งได้แต่
อืม
ก็น้ำ
ว่าทั้งหมด
ปลา
มันปลา
นี้เราหาได้ในอาหารทั้งหมดเลยนะคะก็จะเป็นพวกผักใบเขียวหรือว่า
สีต่างๆด้วยเนาะผัก่สี
ใช ใช่ค่ะพวกแครอทมะเขือเทศหรือว่าถ้าเป็นปลาก็จะเป็นพวกปลาแซลมอนปลาทูน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย
วันนี้ได้ความรู้มากๆเลยนะคะท้ายสุดนี้คุณหมอมีอะไรอยากฝากกับคุณผู้ชมไหมคะ
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาตรวจสุขภาพตาค่ะนอกเหนือจากตรวจสุขภาพกายแล้วก็แนะนำให้ตรวจสุขภาพตาปีละหนึ่งครั้ง
อืม
อ
ค่ะ
ใช่ครับสำคัญมากนะห้ามพลาดนะครับคุณผู้
ืม
ค่ะ
ชมครับที่เขาบอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเนี่ยจริงนะครับจริงๆแล้วเป็นหน้าต่างของอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายเช่นเดียวกันอย่าละเลยสุขภาพของดวงตานะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่า บางเรื่องเนี่ยแค่มองตาก็เข้าใจเพราะว่าดวงตาเนี่ยมันจะบ่งบอกทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากคุณผู้ชมทุกคนให้ดูแลดวงตาแล้วก็ take care ดวงตาให้ดีด้วยนะคะ
อืมสายตา หลอกกันไม่ได้นะคะ หากคุณรู้สึกไม่โอเคไปหาหมอเลยค่ะอย่าคิดเองรักษาเองบางอย่างฟังต่อๆกันมาอาจจะผิดเพี้ยนก็ได้ บอกก่อนนะคะด้วยความห่วงใยจาก Are you okay?
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณมัธยาคลินิกที่คริสตัลพาร์คแล้วก็ขอขอบคุณคุณหมอหลินมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณหมอลินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเชื่อว่าวันนี้นะคะทุกคนคงจะรู้สึกโอเคมากยิ่งขึ้นคุณหมอโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เยี่ยมมากค่ะเราอยากให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะโอเคในทุกๆวันสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณไปโอเคเรื่องอะไรติดตามกันได้ในรายการ Are you okay สบายดีหรือเปล่าค่ะสวัสดีค่
Are you okay? ค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
ซุมบ้าเนี่ยใครๆก็รู้จักแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับซุมบ้าโกล
ใช่
ซุมบ้าโกเนี่ยเหมาะกับผู้ที่เพิ่งเริ่มเต้นใหม่ๆ
อ่า
หรือผู้สูงอายุ